จากที่เราได้แฉว่ามีนักข่าวของกัมพูชาแห่กันไปรีดไถเงินคาสิโนนับพันคนไปแล้วนะครับทำให้ทีมข่าวเป็ดเนี่ยช่วยกันย้อนค้นข่าวเพิ่มเติมและได้พบว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทางสื่อ เรดิโอ ฟรีเอเชียได้ตีแผ่แฉว่ามีคนไทยเก้ารายกลายเป็นเหยื่อคาสิโนแห่งหนึ่งในปอยเปตโดยพวกเขาเหล่านั้นถูกหลอกว่ามีงานที่เงินเดือนสูงให้ทำในคาสิโนแห่งนี้โดยได้ระบุว่าเป็นตำแหน่งนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ซึ่งการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ว่าก็น่าจะหมายถึงทรัพย์สินที่ยึดมาได้จากการเล่นการพนันหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับแต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าพวกเขาถูกนายจ้างยึดพาสปอร์ตและกระเป๋าเสื้อผ้ารวมทั้งทรัพย์สินที่มีติดตัวมาทั้งหมดแล้วบังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์หรือการหลอกลวงผู้คนทางอินเทอร์เน็ตซึ่งถ้าพวกเขาไม่ยอมทำก็จะโดนทุบตีหรือโดนยิงส่วนผู้หญิงบางคนถ้าไม่ยอมทำตามที่บังคับหรือไม่สามารถหาเงินให้พวกมันได้ก็จะโดนบังคับให้ขายบริการ และจากการรายงานของสื่อนอกยังแฉอีกด้วยว่ามีเหยื่อที่โดนหลอกไปทำงานจากคาสิโนแห่งนี้ถึงสองร้อยรายและที่เป็นข่าวดังขึ้นมาได้ก็เพราะมีเหยื่อคนไทยเก้าราย วางแผนจุดไฟเผาห้องนอนของตนเองเพื่อสร้างสถานการณ์หลบหนีซึ่งก็สามารถหลบหนีออกมาได้เพียงสิบเอ็ดคนเท่านั้นและทั้งสื่อ Radio Free Asia เวอร์ชั่นเขมรได้แฉว่าคาสิโนแห่งนี้มีประวัติฉาวโฉ่มานานแล้วโดยเฉพาะคดีฆาตกรรมและเคยมีการบุกค้นช่วยคนออกมาได้มากกว่าสองร้อยคนเลยทีเดียวซึ่งคนที่ถูกช่วยออกมาคราวนั้นมีทั้งชาวไทยไต้หวันอินเดียมาเลเซียอินโดนีเซียและแม้แต่ชาวกัมพูชาก็ยังโดนหลอกเข้าไปทำงานในคาสิโนนั้นเช่นกันแต่พอไปดูการรายงานข่าวจากอีกสื่อหนึ่งที่ชื่อว่าขแมไทม์กลับออกข่าวไปอีกแบบโดยบอกว่าตำรวจของกัมพูชาเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและอ้างว่าเป็นเพียงการทะเลาะวิวาทกันเท่านั้นแต่ทะเลาะวิวาทแล้วเผาห้องนอนตัวเองเนี่ยนะเชื่อดีไหม โดยสื่อขแมไทม์ยังบอกอีกว่าทางตำรวจกัมพูชาเนี่ยได้สอบสวนและส่งรายงานว่าคนไทยที่ก่อเรื่องทั้งหมดนั้นแอบเข้าเมืองกัมพูชาเพื่อมาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับคาสิโนนั้นจริง แต่ที่พวกเขาบอกว่าจุดไฟเผาเพื่อหลบหนีนั้นก็เพราะว่ากลัวถูกดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองซึ่งทางตำรวจเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่าไม่พบหลักฐานว่ามีนายจ้างกัมพูชาใช้ความรุนแรงกับคนไทยแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนะครับทางเครือข่ายประชาชนจังหวัดสระแก้วได้อ้างว่ามีการโทรศัพท์มาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเหยื่อคนไทยประมาณ สามสิบ รายที่พยายามหลบหนีออกจากคาสิโนแห่งนี้อีกทั้งยังแฉด้วยว่าหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์เป็นชาวจีนที่ชื่อว่าอาหวางไม่ใช่ชาวกัมพูชาที่เป็นแค่ผู้คุมหรือเป็นหัวหน้ารองจากอาหวางอีกทีเท่านั้นซึ่งเขาได้สังหารและใช้ความรุนแรงต่อแรงงานไทยในกัมพูชาส่วนคนไทยเก้าคนที่หลบหนีออกมาได้นั้นได้บอกกับทางการไทยว่ามีคนไทยไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในคาสิโนและพวกเขาเหล่านั้นถูกทุบตีหรือถูกสังหารถ้าพวกเขาไม่ยอมทำตามคำสั่งให้โทรหลอกลวงและคนไทยที่หนีออกมาได้ยังอ้างว่าพวกเขาเคยเห็นเหยื่อคนไทยถูกสมาชิกแก๊งนี้ยิงเสียชีวิตมาแล้วกับตา ก็สรุปนะครับว่าจากทั้งข่าวที่มีการแฉว่านักข่าวเขมรรับเงินและรีดไถคาสิโนในกัมพูชานั้นจะเกี่ยวข้องไปถึงการที่มีคาสิโนบางแห่งมีข่าวพัวพันกับการค้ามนุษย์รวมทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการสังหารผู้คนด้วยหรือไม่ทางสำนักข่าวเป็ดก็ไม่อาจจะชี้ชัดลงไปได้เพราะมีทั้งการให้ข่าวจริงจากสื่อนอกและการปฏิเสธจากสื่อของกัมพูชาส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน Duck Seven News สำนักข่าวเป็ดรายงาน